ครับ สวัสดีครับ ผม Den Phong ครับ วันนี้พบกับคำพูดคนดังนะครับ วันนี้ก็จะเสนอคำพูดของ สตีฟ จ๊อป เป็นตอนที่ สี่ นะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของ สตีฟ จ๊อป แล้วนะครับ วันนี้จะมีชุดคำพูดอยู่ สอง ชุดเช่นเคยนะครับ มาดูชุดคำพูดที่ หนึ่ง กันนะครับ Technology is nothing. What's important is that you have a faith in people and they are basically good and smart, and if you give them tools, they will do wonderful things with them. นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยคือไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ สิ่งที่มีความสำคัญก็คือว่าคุณมีความศรัทธานะครับ ความเชื่อในคนนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคนจะมีความดีแล้วก็มีความฉลาดอยู่ในตัวของพวกเขาเองอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยให้พวกเครื่องมือกับเขานะครับใช้นะครับ พวกเขาก็จะสร้างสิ่งดีๆ หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ด้วยเครื่องมือที่เราให้พวกเขานั่นแหละนะครับ ชุดคำพูดที่สองครับ You can't just ask customers what they want and then try to give that to them นะครับ คุณไม่สามารถที่จะถามลูกค้าของคุณเองได้ว่า ต้องการอะไรไหมนะครับ แล้วพวกคุณก็พยายามที่จะทำหรือว่าสร้างให้เขา By the time you get it built, they want something new. เพราะว่าในขณะที่คุณกำลังออกแบบหรือว่าสร้างมันอยู่เนี่ยไม่ทันอะไรครับ พวกลูกค้าเหล่านั้นก็จะเรียกร้องหาสิ่งใหม่ๆอีกแล้วนะครับ อันนี้เห็นด้วยไหมครับ สำหรับผมนะครับ นอกจากว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับ ยังทำงานนะครับทางด้านออนไลน์กับบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์ม อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ อยู่ในยุโรปนะครับ ตอนนี้กำลังหาผู้ร่วมงานอยู่นะครับ ใครสนใจที่จะทำงานเป็นลักษณะพาร์ทไทม์หรือว่าฟูลไทม์นะครับ ยินดีนะครับ ติดต่อมาพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ ลมบุรีหนึ่ง อาร์ โอ เอ็ม บี ยู อาร์ อี อี แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ